สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออานะค่ะ
ชอบเรื่องแบบโยนโบกีฬาอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ก็ชอบ
เหมือนพี่ชายเรา
ไม่มีพี่ชาย
มี
ใครอ่ะใครอ่ะ
จริง เข้ามาด้วย เอ้ยพี่อาณาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องอาณาพี่
Are you okay?
เฮ้ยต่างชาติพี่เราต่างชาติเหรอ
ต่างชาติ
เฮ้ยแล้วชอบเล่นกีฬาด้วย น้องคุณชอบ
ใช่ครับ
กีฬาอะไรที่คุณชอบเล่นที่สุด
เหมือนกันเลยเปตอง
ไหนหนูชอบเล่นอะไร
เปตอง
เปตอง นี่ไง ไม่ใช่เหรอ
เคยเล่นไหมกีฬาเด็กสยาม
ไม่ใช่โบลิ่งนะ
เอ้ยโบอะไรนะ
โบลิ่ง
โบโอ้โห ขออีกทีกีฬาอะไรนะ
โบลิ่ง
แล้วมั่นใจด้วย อยากรู้ว่าน้องคุณเนี่ยอยู่บ้านเขาแบบเกเรไหมห้า
ไม่ค่อยอยู่บ้าน
เอ้าท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้เราต้องมาคุยกันต่อแล้วทำไมถึงไม่อยู่บ้านล่ะ
อยู่บ้านทุกวันหนูอยู่บ้านทุกวันแบบเช้ากลางวันเย็นอยู่บ้านทุกวันอยู่พูดอยู่ค่ะ
เอ้ยยังไม่ได้พูดเลย
ตอนนี้ปัญหาหัวใจเราเป็นไงโสดไหม
โสด
ก็อยู่บ้านนี่เขาไม่มีแบบคอคุยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่มีนะเขาเน้นทำงาน
เห็นไปทงถ่ายลงถ่ายรูป
ไม่ก็เน้นทำงาน
คุณมีบ้างไหม
มี
ถ่ายรูป
ถ่ายท้องมั้ง
โอเค ให้เปิดวาร์ปให้เปิดวาร์ป
IG SINYANE ค่ะ
นี่เฮ้ย เฮ้ย คุณรู้จักโบโกโร่ด้วยเหรอ
กูทำงานโปโล
<laughs>
ไม่รู้เหรอ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือโปโกโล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 
อันนี้คือคันนะครับ อันนี้คือช็อกโกบอลสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน ถ้าเวลาซื้อให้ซื้อสองแบบ
ถูก
อย่าซื้อแบบเดียว
ด้วยอีกก็ได้
ใช่สตรอเบอรี่อยู่หน้าช่อง ชอบใช่ไหมสตรอเบอรี่อ่ะ
ชอบ
อุ้ย